เนี่ยพี่ถามน้องคนนี้ดูได้เราได้ของทองมาสองรอบแล้ว
เนี่ยวิ่ง
ได้ 150,000
เอ้ยมีคน
Watch out!
ผมเห็นผมบักเห็นนะผมมันบักอะตอนเนี้ยหน้าจอผมบักพี่ผมเห็นคนด้านในอะ
เห็นแล้วล่ะ
หน้าจอผมบักพี่ เห็น
วิ่งออกมาแล้ว
เส้นอะไรอ่ะ
เซต4เซต5ล่างเห็น2ตัวข้างล่าง
กอซ่าพี่ไม่แรงหรอกเชื่อผม
เดี๋ยวมารัวดิ
เห็น
หมด
สวย อ่ะเมื่อกี้ตัวผมยิงนะมันไม่ตายเมื่อกี้ผมนึกว่าตัวที่ผมยิงตายอ่ะ
สองคนเองเหรอ
หรือว่าอะไร
เป็นคนละตีป่ะ
ใช่เหรอ
ไอตัวเนี้ยผมยิงแล้วมันก็ไม่ตาย งงว่ะ
คนละชื่อเลยนะ
เป็น3 คิวแล้ว
มีใครมีตังค์พอซื้อแผ่นบอนี่
ที่
ไม่ได้แค่ของ
แต่ผมว่าไม่
ถ้าคนเลยมีตัวมา
น่า
ได้มีคนมาละ ไม่ดูแฟร์กัน แล้วหน้ามันใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเข็มสอง
เฮ้ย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 แปลกๆนะเสียงนี้แปลกๆนะ
ชัดเจนชัดเจนครับคนแน่นอน
ครับพี่
รอดไหม
รถมา
นี่ไงเซก้ามาเซก้ากลับไม่โกงครับ เรียกว่าเท่าเทียม ขออนุญาตเติมเลือดกัน
ไปหาไปนี่โอ้มีหมวกอะพี่ หมวกสองใบเลยอยากได้ใบหนึ่ง
เอาเราเหยียบไปใส่เลย
มันมีบอทอยู่ตัวนึงที่ยังไม่โดนฆ่าพี่อยู่นอกอะระเบียงอะ
เอาหัวห้าไปเลย
โอเคนอกกำแพงนอกกำแพงคนแน่นอน
Marked a location.
ไหนอะ
นอกกำแพงนี่นอกกำแพงนี่คนเกาะประมาณเกาะ5นี่แหละสติล
คนเหรอ โอเคจะบวกเลยไหมพี่
เดี๋ยวลองเอา
อุ้ย
เอาเรา
ดาว
ยังไม่หมด
แสดงว่ามีเพื่อน
ไม่รู้ตรงไหนเหมือนกัน
ผมว่านะตัวนั้นมันน่าจะไปลงทองแหละ
ข้างหน้าเนี่ย
พี่
วิ่งลงทางหนีไฟ ดักข้างในได้คนหนึ่ง โอเคเดี๋ยวไปดักเอง เดี๋ยวไปดักเองเดี๋ยวไปดักเอง
อยู่ด้านใต้เท้าเราเลยอะตอนนี้
ใช่มันเข้าทางหนีไฟ
ต้องดีได้
เบอร์2ไปกับเบอร์3แล้วมั้งน่ะ
ไม่รู้ดิ
มายัง
ไม่รู้พี่
เดี๋ยวแทงให้ ตาย
อุ้ย
โอ้อุตส่าห์วิ่งมาซื้อแฟร์
เมื่อกี้นี้ผมเผลอไปกดซื้อ flare ผมทั้งที่ผมจะซื้อ GPU เว้ยมือผมมันไวไปหน่อย
โอ้ ผมคิดว่าเองไม่ไปซื้อ flare เองมีตังค์ด้วย
แล้วมันมาดักอะไรตรงนี้วะเนี่ย
ผมบอกว่าพี่ไปซื้อ GPU ผมบอกเงี้ย
โอ้อะไรครับเนี่ย หนักใจจริง
ไม่รู้ผมเหมือนกันผมก็งงนะผมพูดอะไรอ่ะ
ฮัลโหลทีม
จะซื้อมาให้ทำไม ทั้งที่พี่ก็ต้องเอาไปขายอยู่แล้วอ่ะ
งงตัวเอง เออช่างแม่งเถอะ โอ้โหน้องเองงงตัวเองอะไรเนี่ยเอางงอะไรเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ตอนนี้ผมกลายเป็นไมค์มอลที่น่างงเออมากเลยอ่ะ
ฮัลโหลทีม เล่นอยู่คนเดียวในทองเนี่ย
อะไร
แล้วมันไปไหนไม่รู้อีกตัวหนึ่งอ๋อดาดฟ้าดาดฟ้า ระวังนะดาดฟ้านี่มีนะ
โอ้
จะวิ่งเข้าอย่างเดียว
มาระวังดาดฟ้าเด้อ
เบอร์สองเองมีแผนไหมนะเองจะวิ่งเข้าอย่างเดียว โอเคพี่โอเค
โอ้อู้
เบอร์สองมีแผนไหมน่ะเองทิ้ง flare ไว้ให้พี่ก็ได้เดี๋ยวเองตาย flare ไม่ตกอีกไอ้เหี้ย น้อง ได้ยินไหม
ชิบหายแล้วพี่
เองมาไอ้นี่ที่พี่มา
ระวังดาดฟ้าระวังดาดฟ้า
เองมาเอาไอ้นี่ที่พี่มา เองมาเอา CPU ที่พี่มาที่พี่ซื้อมา
ไม่มีแพ้ หยุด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 
วนไปแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
หยุดก่อน
หมาตามมันโดนหมาไล่ตาม
มันลงข้างล่างแล้วเหรอ
นี่เองมาเอาไอ้นี่ นั่นไม่รู้อะเองเอา flare มาดิเองเอา flare มาดิ
เดี๋ยวมีคนเสริมจัง
พี่ชายผมไม่มีแผ่นนะทำไงอ่ะ
อย่าเข้าดิ
จะว่าไปหน้ากากก็สวยเหมือนกันเนี่ย
แต่ผมอยากเข้าอ่ะ
แล้วทำไมหลุดเอาเบอร์3อ่ะ
เรียบร้อย
ทำไมหลุดอย่างนั้นล่ะ
พี่ชายมีแผ่นไหม
ไม่ต้องเข้าอะไรไม่ต้องเข้าอะไร
ชิบหายหนักแล้วพี่ผมน่ะชิบหายหนักแล้ว
ออกเลยออกเลยออกเลย เรานอกเลย
ชิบหายหนักแล้ว
กี่คนวะ เลยเบอร์3หลุดยาวเลยเนี่ยโอ้โห
เบอร์สามเขาโนเวคอมี่แบ็กนะพี่เบอร์สามเขาโนเวคอมแบ็ก
อะไรครับเน ย โอ้หายไปไหนต้องการช่วยเนี่ย
ไฟตกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามีแผ่นแต่ผมไม่มีแผ่นพี่
นั่นแหละเล่นคนเดียวเลยทองเดี๋ยวมีแผ่นคนเดียวเนี่ย
เมื่อกี้ผมโดนยิงผมโดนเปิดสปอตแล้วพี่ไม่เข้าได้เลยนะ แล้วเขาเอา flare ผมไปด้วยไงประเด็น
ตายตายตาย
ตุยบูฉี ตุยไหมฉี ตุยไหม
โอเคมาละ มายังอะ มาแล้วก็ไป อะไรครับพี่
งงกับชายคนนี้จริงๆพี่ ผมต้องพูดคำนี้เลยงงกับชายคนนี้จริงๆ
จะมาจะไปจะเอายังไง
ไม่รู้
อะไรวะเนี่ยแม่โทรมา
พี่ชายผมต้องการแผ่นมากตอนนี้ผมต้องการแผ่น
โต้
อ้าวตาย
เฮ้ยเอาตายแล้ว
อ้าว
ในศพนั้นมีแผ่นบ้างไหมน่ะในศพนั้นน่ะ
ผมไม่นี่มาแม่โทรมา
วุ่นวายจังอะ วุ่นวายกันจังอะ
มีแผ่นไหมจะตาย
อะไรโอเค
กลับก็ผมกลับ
I don't
จัดไปเบาๆ8คิว
แล้วยังไม่ใส่คูณหกแล้วเนาะ คุณใส่เลย
ขอซากคน6
ไม่พี่ผมเป็นสายเล่นใกล้พี่ผมชอบเล่นไกลคนเล่นไกลๆแล้วมันขี้เกียจเล่น
ไปตาก่อนเฮ้ยอยู่
เอ้ยมัน บอก
Watch out! Marked a location.
ร้อยตายห่า
หมด
ตายห่าบ่นี่ เอายังไม่ให้
ต้องนะ
พี่ยังไม่ได้ให้ผมยิงเลย
<laughs> ยิงไม่ทันเองอะ
กระสุนเม็ดเดียวก็ยังไม่ได้ยิงเลยพี่
น้องเองเก็บไปเลยเองเก็บไปใส่เลยน้อง
นี่อะไรอะไรดำๆตรงขับ อ่ะ
Watch out!
ไม่มีคนมา
นั่นไงจริงด้วย ว่าละ
บอสบอสบอส
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ฝั่งสั้นฝั่งสั้นมาบอสสั้น
ไปเร็ว
ยิงไดโนเสาร์
ไม่บอส
น่าจะ ไม่มันยิงไดโนเสาร์อยู่หรือเปล่า
ซื้อบอสซื้ออันเนี้ย
ไม่ถึงตรงเนี้ย
เออนั่นกล่องเลย
ไปแล้วนะ
Watch out! Watch out!
บอสซ่า200 เมตร
ฝั่งนู้นก็มี ดาวคู่
ผม FC พี่จัดเลยพี่
พวกเองไม่ตาย
เพื่อนมันฝั่งนู้นมั้ง
Marked a location.
พวกเองไม่ตายก็บุญแล้ว
เนี่ยบอกเลย
มันยิงไดโนเสาร์อ๋อ
ไม่พี่แต่ผมต้องการกระสุน
เอาเลยเอาเลย
กระสุนลูกแววเต็มเลยน้อง น้องมันบอกว่ามันได้
เฮ้ยกอซ่า200 เมตรอีกแล้ว
เห็นนะ
Attack the mark.
ผมโดนกอซ่า 200 เมตร
เฮ้ยกอซ่ามันดีขนาดนั้นเลยหรือว่ามันแค่เริ่มต้นซีซั่นมันก็เลยเอามา
ใช่พี่ สำหรับคนเล่นเป็นนะสำหรับคนเล่นเป็นอะกอซ่าดีมาก
ถ้าใกล้อ่ะดี แต่ไกลไม่ไหว
นี่ดีนะมันยิงไม่แม่น
เข้าบ้านคนรวยแล้วพี่มันเข้าบ้านคนรวยไปแล้ว
บ้าไปแล้ว
เนี่ยมันขึ้นหน้าต่างนี้
อะไรวันนี้
Attack the mark.
เข้าไปแล้ว เซด้านะเซด้านะ ห้าวันนายมั้ง
มายิงแล้วหนี
มันยิงแล้วก็หนีพอมันรู้ว่าไม่ได้มันก็หนีอ่ะ
กินแล้วก็จากไป
ยิงหายและสลายจากไป
อะไรวะน่ะ
อยู่ไหนเว้ย
ยิงแล้วหายและสลายหายไปไงพี่พอมันยิงแล้วมันก็หายตัวไปแล้วมันก็สลายตายตัว
ตายเป็นฝุ่น
ข้างนอกก็มี
เจ็บ
นอกตรงไหน
ต้นไม้พี่ เจ็บเจ็บเจ็บ
Attack the mark.
ไปนู่นแล้วสวย
เอา
คนซ้าย
ยังไม่ให้ผมยิงสักดอกเลยเหรอเนี่ย
วิ่งช้าจังอะ
มันก็ยิงให้ทันอยู่
ไอแอดมินโง่
อ้าว
แอดมินมันไม่รักดี
ลูกซอง น่าจะดักตรงทางไอ้นี่ดิมั้ง
ไปก็
เอาจริงดิ
ใช่ดักตรงนี้เลยมาเลยมาเลย ระวังทางเข้าด้วยนะ
โอ้โหห มาเยอะมาก
Help!
นี่ กี่คนอะ
ไม่หมาเย็บแม่
กี่คนกี่คน ฮัลโหลรายงานด้วย
ไม่ได้พี่ผมรายงานไม่ได้ผมโดนหมาตบ ร้อยตาย
Attack the mark.
มืดอะ
Attack the mark.
โอ้ยอย่าเดินติดตรงนี้ดิ ดึงเบอร์3ก็ได้
Help!
เอาอะไรอะ
แล้ว ผมยิงหมาไม่ตายแต่มันใกล้ตาย้แล้วเนี่ยโอ้
อีกแล ว
ผมจะหนีเข้าท่ออ่ะ
ต้องไม่เล่นอีกแล้วแป๊บนึงตัดไหมหน้า
flare ตกผมขอทิ้ง flare ด้วย
โอ้โห เละวิ่งยังไงให้โดนตบตายกัน
คือผมยิงแล้วแต่มันไม่ตาย
โอ้
ผมเหลือนัดเดียวอีกนัดเดียวมันก็ตายแล้วเว้ยพ่อ
จบแล้ว
คือมันไม่ตาย
หมาน่าจะลุมซ้
Thank you.
โอ้โห
ที่ลงทองมันก็แบบนี้แหละนะ
แล้ววิ่งแบบไม่มีโคนก็ยังตาย
ำไม่เองใส่
ใจโหลด้วยแหละถ้าใจโหลมันเด้งขึ้นสุดก็ไอ้นี่ปรับลงเอา
เอาเหรอ
มือถือไม่เหมือนกัน อ่ะเกมนี้9 คิวเหรอจริงอะไรเยอะแยะวะ
ไม่ได้ตั้งชื่อ
I need a weapon.
อย่าไปเจอใครกลัวอะไรกัน รีบกลัวจัง
ไม่รู้วางไว้ก่อน
กลัวไว้ก่อน มาถึงจริงๆจะไม่ได้กลัวไหม
พูดมาได้แล้วมานี่แล้วมาแล้วสลิงสลิง
ไหน โดนแค่นัดเดียว
Help! Watch out!
ไม่มีค่าอีก
อ้อมผมอ้อม
มา
เรียบร้อย
อืม
เฮ้ยซ้ายก็มี
ตรงไหนคือคนของผมวะเนี่ย
Attack the mark.
รั้วมีพี่
ทีมผมอยู่ไหนกันหมดครับ
ตายหมดแล้วครับ
ฮัลโหลทีม ฮัลโหลทีมตอนนี้ฮัลโหลทีม
อยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัว
Watch out!
ฮัลโหลทีมอยู่ไหนตีนี้หมดเลยตีนึง
สวยพี่หมดใช่ไหม
Watch out!
สวย
เส้นป่ามาจากไหนวะเหี้ยสวนกูกับตาย
Help!
โอ้ยชิบหายโอ้โหเยอะไปหมด
อุ้ยอุ้ยเอ้าเรียบร้อยโดนบรรยาย
เยอะแยะไปหมดอะไรวะเนี่ยให้เราก็เข้าไปดมเขา